สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งมากครับลูก ป๋องกินหมดได้ยังไงจานเบลเลอร์ คือ ยัดไปจนหมดแล้วค่ะมันแซ่บเนาะไม่ต้องได้ตื่นเช้ากันอีกแล้วไม่ต้องได้ตื่นเช้ากันอีกแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับมาดามป๋องอิตาลีนะคะวันนี้ป๋องมีเมนูแซ่บๆจะมานำเสนออีกแล้วค่ะ นี่จ้าเมนูวันนี้ของเรา บ้านป๋องเรียกตริบป่าผ้าขี้ริ้วค่ะคุณคะป๋องจะก้อยผ้าขี้ริ้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะมาปรุงด้วยกันเลยจ้ะ เครื่องปรุง ก้อยลาบก็ จะเหมือนทั่วๆไปเนาะเราก็ใส่ข้าวคั่วจ้ะ ใส่เยอะๆหน่อย หอมๆ พริกป่นจ้า เอาสำนีก็พอเนาะ เหมือนจะเผ็ดอยู่นะพริกอันเนี้ย แล้วก็มะนาวจ้า น้ำปลา หนึ่งช้อน ปลาร้าหน่อยเนาะ เพื่อความนัว น้ำปลาร้าหนึ่งช้อน เดี๋ยว ถ้าจืดเราค่อยเติมเอาจ้ะ ผมจะใส่อันนี้ด้วยดีขมจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่จ้า น้ำจิ้มเนื้อวัว บอกเรียกดีขมนะ โทรศัพท์ป๊าป๊าเข้า ป๊าป๊า telefono เดี๋ยวนะ มาแล้วจ้ะ เอาอัน อะไรเนาะโทรศัพท์ไปให้แฟนแล้วก็ผักไผ่หอมด่วนค่ะนั่นก็คือ ผักแพรวแล้วก็สะระแหน่นะจ๊ะ
ว้าว
บ้านปองเรียกผักไผ่ แล้วก็หอมด่วน ทีนี้ก็คนเลยจ้ะ ขาดอะไรบ้างคุณก้อย ก็มีประมาณนี้เนาะ ผักเราหั่นหยาบเกินไปไหม <laughs> อ่ะซิมเบิร์ก่อน แซ่บอ่ะคุณคะ อะไรดีขมๆอีกหน่อยดีกว่าค่ะ ไปจ้ะใส่จานกันเลย มาจ้าจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเครื่องเคียง มีแหนมจ่าแตงกวาแล้วก็ผักรูโกลา ผักอันนี้มันจะขมๆหน่อยนะคะบ้านเราไม่รู้เรียกว่าอะไรเนาะ แล้วก็วันนี้มีข้าวเหนียวด้วยจ้า กินของแซ่บของนัวมันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะคุณเนาะ กินเลยเนอะ จ้ำเลยจ้ะ อร่อย อร่อยมาก
Wow.
อันนี้ก็จะนุ่มๆนะผ้าขี้ริ้วอะค่ะแล้วก็ ขมดีวัวนะแล้วก็ผักอันนี้ก็จะขมหน่อยหนึ่งค่ะ อร่อย เหมาะ ลูกโดด แกก็กำลังทำกับข้าว เมนูพ่อลูกวันนี้ก็จะเป็น พริกอบไก่จ้ะไก่อบพริก สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
Fai vedere vicino vicino. Fai vedere vicino vicino. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งมากครับลูก สร้างก็เหนื่อยไหม
อือฮึ
เหนื่อย วันนี้เรียนพละบอกว่าเหนื่อยมาก
Ancora quello.
ร้อนด้วยค่ะ อากาศเริ่มร้อนอิตาลี นี่แหนม
Ancora quello.
แหนมก็เปรี้ยวได้ใจค่ะคุณ
Ti piace?
อร่อยมาก เมนูนี้ ต้องทำซ้ำ ข้าวเหนียวหมดติ๊บแน่ มันอร่อยค่ะคุณคะ ฝั่งมือแคบหมู หมดถุงแต่ยังไม่หมดสต็อกนะจ๊ะ ซื้อไว้หลายมาก แคบหมูกรอบๆกับข้าวเหนียวอุ่นๆ Buonissimo papà. บอกแฟนว่าอร่อยมาก อ้าว ป๋องลืมบอกอะไร สรุปว่าไมค์ที่ป๋องใช้วันก่อนน่ะ ใช้ไม่ได้นะจ๊ะได้ส่งคืน เสียงมันไม่เข้าจ้ะ เราก็ใช้ไมค์โทรศัพท์นี่แหละเนาะ ไม่ใช่ไมค์ใช้เสียงโทรศัพท์นี่แหละจ้ะ เสียงดังดีอยู่เนาะ
Okay.
ให้ดูก่อนข้าวเหนียวกับแคบหมู
Yeah.
อร่อยลูกชิม
ครับ
อะไรก็ Buonissimo ข้าวเหนียวคนแคบหมูอะ
อืม
ไม่เหรอ วายังข้อนะ บอกว่าอร่อยอร่อยมาก จริงด้วยเอาเองไหมไม่เอา ดุเบา อร่อยปะปะ ข้าวเหนียวแคบหมู
No, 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 no.
มีคนสงสัยว่า ป๋องกินหมดได้ยังไงจานเบลเลอร์ คือ ยัดไปจนหมดแล้วค่ะมันแซ่บเนาะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งป๋องกินข้าววันละมื้อนะจ๊ะ ก็ มันหิวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง จัดไปเต็มที่จัดไปเต็มที่ค่ะ
Ho preso 10 in educazione civica.
Bravo.
เก่งจังลูก
Dopo.
Che cosa questo libro?
Mm?
Che cosa?
Che materia è?
Materia.
Non
Che studia?
educazione, comportamento dei civili, tipo natura,
Quello che
Comportamento tuo così.
sì,
legge,
quello che devono fare
cosa rispetta.
i cittadini, le leggi.
Bravo. เพิ่นอวดว่าสอบได้คะแนนเต็ม10เลย
Poi oggi ci ho dato l'attestamento del martedì.
Martedì devi andare ancora o andare fino a lunedì?
Non so ancora.
Però non credo che farete fino ai 4.
วันอังคาร
È giorno.
จะปิดเทอมแล้วค่ะ ไม่ต้องได้ตื่นเช้ากันอีกแล้วไม่ต้องได้ตื่นเช้ากันอีกแล้ว แต่ปกติแม่ก็ ไม่ได้ตื่นมาพร้อมกับพ่อลูกเนาะ ตอนกลางคืนแม่จะเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ แล้วก็ ตอนเช้า พ่อก็จะลุกมาเตรียมอาหารเช้าจ้ะ ลูกก็ ลุกมาแต่งตัวกินข้าวแล้วเขาก็เดินไปโรงเรียนเอง
Wow!
แล้วก็ พ่อก็เข้าไปนอนต่อ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้อง ทำงานต่อก่อน ทำงาน แข่งกับเวลาค่ะครึ่งๆกลางๆ คือถ้าไม่ได้ทำคลิปก็จะกินด้วย แล้วก็จิ้มโทรศัพท์ตอบลูกค้าไปด้วย วันนี้ป๋องไปก่อนนะคะเดี๋ยวมากินต่อแล้วก็ คลิปหน้าถ้ามีเมนูแซ่บๆนัวๆป๋องจะ เอามาอวดเพื่อนๆกินกันต่อฮะ วันนี้ไปละค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋องนะขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามมาดามป๋องอิตาลี ก็แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ